ปริญญาไม่มี แต่มีนะคะ
จากเพลงคนจน
แต่
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
มีสิทธิ์ไหมคะ ที่คุณเดือนเพ็ญเด่นดวงนะฮะนำมา cover ใหม่ร้องกันใหม่เมื่อ
มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี
สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะ เพื่อนๆเชื่อไหมฮะเขาไม่ได้มีเพลงดังเพียงแค่นี้นะครับ วันหยุดสบายๆแบบนี้ ผมเลยไปหาเพลงที่ฮิต แล้วก็น่าสนใจอีกหลายเพลงมาฝากกันเลยนะครับ ที่ร้องโดยคณะทิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์เองครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้ครับ
อีปัตตนาฮีหมอลำก็นาฮีหมอแคนก็นาฮีดนตรีก็นาฮีหาเครื่อง
แหม ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะยังไม่โดนเหรอฮะ เพลงนี้เป็นไง
เอา เอาปันข้าวกี้ค่อยมาทำแม่ ขอคอยท่าใครของเจ้าบ่ท่าขอคอยท่าใคร
หรือถ้าชอบแบบหนักๆหน่อยฮะ ลองฟังเพลงนี้ดูครับ
สูสแนนเสียงแค้นแหลนแรง ต่อยแน่ต่อยหำให้แน่ต่อยให้แน่ต่อยหำให้แน่พอเสียงแว่เป็นเป็นปานผ่าห้องงูน้ำจังหวะ
อ้าวจัดเพลงนี้อีกสักดอกหนึ่ง
เอาหำผู้ใดนี่เอาหมอยผู้ใดนี่เอาจอยผู้ใดนี่สมาดำปิดปีแทนอหำเบอ
โอ้โหเพลงนี้สุดยอดเลยฮะ ก็ถือว่าเธอมาเร็วกว่าเวลาไปนิดนึงฮะ ตอนเนี้ยเธอแขวนไมค์แล้วนะ เธอมีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะ แล้วก็ชาวโซเชียลก็ยังชมเลยบอกว่า อุ้ยยังสวยเหมือนเดิมเลย ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะฮะ และเธอก็ยังโชว์ร้องแล้วก็เขินปากตัวเองเหมือนกันนะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำคะ
ดังๆได้ไหม
ปริญญาไม่มี แต่มีนะคะ
ที่ตอนร้องบนเวทีหน้าเธอดูนิ่งๆนะ
แต่
แต่พอผู้สื่อข่าวเนี่ยไปเจาะไมค์สัมภาษณ์เนี่ย เธอดูเสียงเองด้วยนะ ก็น่ารักดีนะฮะ คุณเดือนเพ็ญเด่นดวงนะครับ จากคณะทิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์ในยุคก่อนนะฮะ เอาเพลงดังๆมาแปลงนะครับ เพื่อนๆชอบเพลงไหนที่ผมได้ยกตัวอย่างกันไปนะฮะ เม้นบอกหน่อย อยากรู้ ส่วนผมแหละฮะ เพลงนี้เลย
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ